นี่อยู่
ความจริงมันควรจะนู่นเลยอ่ะ สีเขียวอะดีกว่าไหม
โอ้มันเลอะเลอะทราย
อ๋อเอา
เหรอ
เอา
อ่ะตรงนี้ก็ได้
นี่ก็ชัดแล้วครับชัด
งั้นแม่มาชิดแม่มาชิดนี่มา เออแม่เรียบเลย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องเลยไม่เยอะเออเอาละเนี่ยให้ ให้มันไม่ให้มันไม่ไม่สะท้อนไอเนี่ย ให้มันไม่สะท้อนกระจก เออเอา คุณพ่อ เอาไปนั่งข้างล่าง
ใครมีไม้เซลฟี่ให้นะหนุ่งยืมหน่อย
Baby, where's your phone?
เออ
Why do you give your phone?
อ่ะที่เป็นลบอันนี้ไปมาคุณพ่อมา
เข้าเข้าซ้ายหรือว่าเข้าขวาล่ะ
นี่ไงนี่
อ่าเข้าขวานะหนูจะได้หันซ้าย
แม่ เรากำลังจะให้กระเช้าแม่ช่วยยิ้มหน่อย
เดี๋ยวเราไว้เราถ่ายเสร็จเราก็แอด
อ่ะเดี๋ยวตั้งเลยอ่ะมาเด็กๆมาลูกเดี๋ยวเอาเอ๋มา ปัน
แล้วเรามาอยู่ฝั่งเนี้ยคุณพ่อล่ะ
อ่ะน้องปันอยู่น้องพ่ออ่ะแจ็คพี่เป็นมานี่ อ่ะแม่แม่รับไปก่อนเลยก็ได้เออ ปันมาข้างหน้านี่เลยลูกมาเข้ามา เออ
ไม่เดี๋ยวเถอะ
ปานาบังคุณยายแล้ว
ไม่ใช่ปันต้องนั่ง ปันต้องนั่งลง นั่งลงกับไอ้นี่ก็ได้เอออ่ะเอ๋มาเอ๋มานี่
ท่าประหลาด
เราติงแจ็คมานี่ดีกว่าลูกแจ็คมาตรงนี้อ่ะเออแล้วก็เอ๋มาชิดนี่แล้วเราก็ทุกคนนะคะไหว้แม่ในวันแม่ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตของตัวเองนะ
ท่าประหลาดที่ฉันไม่เคยขึ้น ไม่แบบนี้ต้องเถิบไปอีกเพราะมันหันไม่ได้
เธอไปไหน อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคไหมลง
มันจะเห็น
เดี๋ยวครับอีกหน่อยครับไม่
ไม่ปันปันหันหน้ามาหันหน้ามาลูกเออ อ่ะยกขึ้นอย่างนี้แม่ยิ้มหน่อย
โอ้โหได้ตั้งกี่หน้าเนี่ย แปดหน้า
ก็ถ่ายรัวๆอยู่
ยังยัง
ถ่ายรัวๆอยู่
โอเคครับ
อ่ะ อ่ะโหนงมาโหนงมาแจ็ค มาเป็นถ่ายกันได้มา
เอาแป้งลูกถือนี่หนงกดออนไปแล้วออนไปแล้วออนไปแล้ววิดีโอ
อันนี้วิดีโอนะ
ออกออกเลยลูกออกเลยลูกอ่ะโหนง
วิดีโอออนแล้วน้องหนงจะไปลงในช่อง
โหนงอ่ะมา เอ๋มา
เอาเป็นแยกวิดีโอกันไหมเอ่ย
ไม่ต้องนะลงรวมไปเลย
ไม่ต้อง อ่ะ เอออ่ะเอ๋เอ๋ต้องเอ๋มาเอ๋มาอ่ะ เอออ่ะ มา
เอ๋อย่าบังแม่
ไม่เอ๋เอ๋อย่างงี้เออเอ๋อย่าบังเอ๋เอียงเอียงอ่ะ พี่อยู่เอ๋อ่ะ มา
โอเควิดีโอแล้วพ่อหลบออกหน่อยพ่อ วิดีโอแล้วถ่ายรูปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
เออกล้องนี้นะคะ ยิ้มนะคะสามสองหนึ่งโอเค